กาสวัสดีค่ะสวัสดีโยกสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะโยกเจ๊กุ้งสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโยกสวัสดีค่ะ Good morning น้องกั๊ก Good morning ค่ะขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณนะขอบพระคุณแวะมาให้กำลังใจนะคะนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย ขอ ได้ยินชัดไหมคะได้ยินชัดไหมคะ นะคะได้ยินเจ๊กุ้งน้องกั๊กสวัสดีค่ะน้องกั๊กสวัสดีนะคะ No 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 เห็นเจ๊กุ้งไหมเนาะเห็นเจ๊กุ้งไหมเนาะทุกคน นะสวัสดีค่ะเจ๊กุ้งสวัสดีค่ะสมสมสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ เห็นเจ๊กุ้งกันไหมคะเห็นเจ๊กุ้งกันชัดไหมเนาะเห็นชัดไหม ชัดครับเห็นเจ๊กุ้งชัดใช่ไหมครับ แต่เจ๊กุ้งไม่เห็นตัวเองนะเนี่ย <laughs> ชัด เห็นหน้ายายไหมลูกน้องก้าเห็นหน้ายายไหม หยกสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อเวียงเห็นครับเห็นเจ๊กุ้งอยู่ครับอ๋อทำไมเจ๊ไม่เห็นตัวเองเนาะนันสวัสดีค่ะชัดเจนกดไลค์แล้วนะครับเจ๊กุ้งไม่เห็นตัวเองนะเนี่ย นะคะอ๋อขอบพระคุณนะคะเจ๊กุ้งไม่เห็นตัวเองเด้อนะคะลีโอลีโอดีค่ะป้าเมย์ก็ทักทุกคนนะคะ นันก็ให้หัวใจมา2ดวงนะคะนะคะนะคะ ขอบพระคุณทุกคนเลยค่ะทุกคนเห็นเจ๊กุ้งแต่เจ๊กุ้งไม่เห็นตัวเอง <laughs> หยกก็ love love ค่ะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณนะคะจอดไว้นะคะจอดไว้นะคะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะคะหยกพ่อเวียงสวัสดีค่ะพ่อเวียงสวัสดีนะคะนะคะพ่อเวียงสวัสดีค่ะจากหยกนะคะ เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วโอเค หยกเจ๊กุ้งดีจ้าเอาวิมล <laughs> มนสวัสดีค่ะสวัสดีขอบพระคุณนะคะ Good morning ลุงจอร์จลุงจอร์จตื่นแล้วเหรอวันนี้ตื่นเช้านะคะลุงจอร์จสวัสดีค่ะนันก็สมสมค่ะลุงจอร์จก็ยาวไปนะคะวิมลก็โยกโยกค่ะขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณ700 ล้านดวงใจงามๆเลยค่ะขอบพระคุณงามๆนะคะกราบขอบพระคุณตอนนี้อยู่ที่ร้านลุงจอร์จอยู่ที่ร้าน นะคะ5 บาท10 บาทเก็บไปนะลุงนะ5 บาทอ่ะวิมลก็ลุงจอร์จลุงจอร์จค่ะนะคะลุงจอร์จสวัสดีค่ะวิมลสวัสดีค่ะวิมลนะคะ นันก็วิมลค่ะสมสมลุงจอร์จนะคะมนก็นันนันค่ะนะคะ ขอบพระคุณนะคะน้องมนเดี๋ยวน้องมนจะเดินทางวันไหนเนาะน้องนนจะเดินทางวันไหนถ่ายคลิปมาดูด้วยนะ ถ่ายคลิปมาดูกันด้วยนะคะ หยกก็ป้าเมย์ค่ะยายกุ้งสวัสดีเจ๊กุ้งสวัสดีค่ะขอบพระคุณนะคะแวะมาให้กำลังใจกราบเลยค่ะนะคะมนก็สมสมนะคะ หยกก็วิมลนะคะลุงจอร์จก็สมสมสวัสดีค่ะพามิวสวัสดีเห็นยูพามิวไหม <laughs> พามิวสวัสดีค่ะเลิฟผมขอบพระคุณนะคะหยกก็ลุงจอร์จนะคะ วิมลก็ยายกุ้งนะคะนันก็ love love ค่ะลุงขับรถอยู่หรือเปล่าลุงโฮมขับรถอยู่หรือเปล่าขอบพระคุณนะคะเลข6เป็นของลุงโฮมนะเดินทางปลอดภัยนะคะลุงโฮมนะคะพ่อเวียงสวัสดีทุกคนค่ะแม่สายพินสวัสดีค่ะเจ๊กุ้งมาส่งกำลังใจขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณมากๆกักกับพี่พมิวครับหยกก็ไหว้ยายกุ้งนะคะลุงจอร์จก็สวัสดีค่ะพมิวนะคะลุงโฮมก็ลุงจอร์จสวัสดีค่ะนะคะหยกก็สวัสดีค่ะลุงโฮมให้ดอกไม้ด้วยลุงจอร์จแม่สายพินค่ะนะคะแม่สายพินหยกค่ะบ่าวอั้นนะคะสวัสดีเจ๊กุ้งสวัสดีค่ะบ่าวอั้นสวัสดีงามๆเลยนะคะ ขอบพระคุณบ่าวอ้ำมากๆนะคะแวะมาให้กำลังใจนะคะขอบพระคุณค่ะ พอมิวพ่อลุงจอร์จสวัสดีค่ะ วันนี้ลุงจอร์จขึ้นนะคะวันนี้ลุงจอร์จขึ้นลุงจอร์จขึ้น สองทุ่มครึ่ง นะคะลุงจอร์จขึ้น สองทุ่มครึ่ง นะคะไปให้กำลังใจลุงจอร์จกันเยอะๆนะไปให้กำลังใจลุงจอร์จกันเยอะๆนะคะ <laughs> ลุงโฮมขับรถอยู่หรือเปล่าเนาะขับรถอยู่หรือเปล่าเนาะนะคะ พอมิวก็พ่อลุงจอร์จนะคะอู้ตาย วิมลดีค่ะจากลุงโฮมลุงจอร์จก็ลุงโฮมครับแม่สายพินลุงจอร์จนะคะหยกยูพามิวค่ะวิมลลุงโฮมนะคะนันติ้งก็กักกักค่ะพามิวครูโฮมสวัสดีค่ะแม่สายพินโฮมนะคะสวัสดีค่ะนะลุงโฮมพามิวนะคะยายกุ้งเจ๊ยายเจ๊กุ้งยายกุ้งเปลี่ยนชื่อจากสบายยายกุ้งเปลี่ยนมาเป็นยายกุ้งมาแล้วนะคะอ๋อโอ้ใช่ใช่ใช่เห็นละเพิ่งเห็นขอบพระคุณนะคะ ค่ะจำง่ายขึ้นค่ะดีค่ะยายกุ้งขาดีค่ะจำง่ายเขียนง่ายขึ้นดีมากเลยค่ะหยกแม่สายพินค่ะนะคะลุงจอร์จก็สวัสดีค่ะบ่าวอุ่นนะคะน้องกากเลขหนึ่งของผมใช่ค่ะแม่สายพินนันนันดีค่ะพอมิวพี่หยกนะคะวิมลบ่าวอั้นนะคะลุงโฮมหยกดีครับแม่สายพินพามิวนะคะลุงโฮมก็น้องกักน้องกักค่ะพามิวก็น้องกักนะคะลุงจอร์จก็สวัสดียายกุ้งเจอเจ๊กุ้ง <laughs> คนชื่อเจ๊กุ้งกับยายกุ้งนี่สวยทุกคน confirm วิมลก็แม่สายพินค่ะลุงโฮมก็แม่สายพินค่ะนันติ้งก็หยกหยกนะคะพามิว วิมลพามิวนะคะแม่สายพินบ่าวอั้นค่ะพามิวแม่สายพินนะคะพามิววันนี้ขึ้นกี่โมงคะพามิวขาอยู่พามิวขาวันนี้ขึ้นกี่โมงเอ่ยวันนี้อยู่พามิวขึ้นกี่โมงคะบอกเจเจนะเดี๋ยวเจเจช่วยพูดให้ ลุงจอร์จกันลูกกักไหว้ๆนะคะยายกุ้งวิมลดีจ้ายายกุ้งเข้าไปกินส้มตำที่บ้านวิมลแล้วเด้อ แม่สายพินวิมลนะคะวิมลพ่อเวียงค่ะนะคะพมิวน้องวิมลนะคะ แม่สายพินยายกุ้งสวัสดีค่ะน้องกั๊กลุงจอนนะคะยูพมิวยายกุ้งมาแล้วดีค่ะนั่นสวัสดีทุกบ้านนะคะแม่พรแม่พรสวัสดีขอบพระคุณนะคะแม่พรขอบพระคุณนะคะแม่สายพินก็น้องกั๊กค่ะนะคะแม่สายพินแม่พรนะคะอยู่ในบริษัทครับอยู่ในบริษัทนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะนะคะเปิดฟังเจ๊กุ้งไว้นะทุกคน <laughs> เปิดฟังไว้ค่ะพมิวนันดีค่ะลุงจอสนันติ้งนะคะวิมลก็ขอบพระคุณจ้ายายกุ้งเมื่อวานหนูไปมุงหลังคาให้แล้วนะจ๊ะลุงจอสแม่สายพินไหว้ค่ะน้องกักแม่สายพินนะคะแม่สายพินป้าเมนะคะหยกยายพรดีค่ะนะคะวิมล love นะคะแม่พรแม่สายพินนะคะสายลุงฟาร์มสวัสดีครับเจ๊กุ้งมาทักทายและสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ Good morning ค่ะสวัสดีขอบพระคุณนะคะยายกุ้งแม่สายพินค่ะแม่สายพินสมนะคะวิมลแม่พรมาแล้วสวัสดีค่ะนะคะขอบพระคุณ10ล้านดวงใจนะคะยายกุ้งสวัสดีทุกบ้านค่ะมาเป็นยายกุ้งมาแล้วนะคะวันนี้งดขึ้นค่ะเก็บแรงจะไปเกียนบ้านพ่อจอด <laughs> สองทุ่มครึ่งไปถล่มกันเนอะแม่พรสวัสดีค่ะวิมลสุขกายสุขใจนะคะนะจ๊ะน้องก้าวผมจะทำคลิปรถแท็กซี่สุดป่วนครับผมโอเคจะไปดูนะครับลุงจอสสวัสดีค่ะสอสายลุงสอสายลุงวิมลสอสายลุงดีค่ะหยกก็สอสายลุงนะคะพมิวแม่พรมาแล้วดีค่ะนะคะแม่สายพินสอสายลุงฟาร์มสวัสดีนะคะลุงโฮมยายกุ้งสวัสดีค่ะนะคะนะคะอย่าลืมตอกบัตรกันด้วยนะคะอย่าลืมตอกบัตรกันนะคะ วิมลกักดีค่ะสายลุงก็ดีครับลุงจอร์ดวันนี้ลุงจอร์ดขึ้นนะคะเพื่อนๆค่ะ สองทุ่มครึ่งนะคะดูปากเจ๊กุ้งนะคะดูปากเจ๊กุ้งนะคะ สองทุ่มครึ่งนะคะลุงจอร์ดขึ้นนะคะนะคะน้องกักป้ามนดีค่ะป้ามนนะคะมนก็ดีทุกบ้านค่ะนะคะน้องมนเดินทางวันไหนเนาะน้องมนถ่ายคลิปมาดูอย่าทิ้งพวกเรานะน้องมนนะทำคลิปต่อนะคะลุงโฮมแม่พรดีครับแม่พรสวัสดีครับจากโฮมนะคะขอบพระคุณลุงโฮมมากๆเลยค่ะกราบกราบเลยนะคะกราบขอบพระคุณ10ล้านดวงใจค่ะขอบพระคุณงามๆเลยนะคะนะคะขอบพระคุณนะคะวันนี้ลุงจอร์ดขึ้นนะคะลุงโฮมสายลุงสวัสดีครับสายลุงสวัสดีครับยายกุ้งก็ลุงโฮมลุงโฮมลุงโฮมอยู่ไหมนะคะยายกุ้งมาแล้วนะคะเปลี่ยนเป็นยายกุ้งมาแล้วดีจังเลย กั๊กผมมีอะไรจะบอกด้วยนะครับนะคะวิมลก็ love love มา2ดวงนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะนะคะพามิวก็บ่าวอั้นคนอำนาจเจริญสวัสดีค่ะบ่าวอั้นขาอยู่ไหม น้องยูพามิวก็สวัสดีทักทายน้องพามิวพามิวน่ารักนะคะไปจับมือเลยนะคะ จับมือน้องยูพามิวนะคะสายลุงฟาร์มดีครับแม่สายพิน love love 10แล้วเจ๊มาแวว <laughs> ลุงจอร์ดไปเอามอเตอร์ไซค์มาเลยเอามอเตอร์ไซค์รับจ้างมา love ด้วยนะลุงจอร์ดนะ <laughs> วันนี้ลุงจอร์ดขึ้น สองทุ่มครึ่งนะพวกเรานะโอ้ยโอ้ยห่างหายเวทีไปนานนะคะพามิวก็สอสายลุงสวัสดีนะคะสอสายลุงนะคะสอสายลุงสวัสดีครับนะครับสวัสดีครับ โฮมนะครับสวัสดีครับบ้านโฮมนะคะ ขอบพระคุณ13ล้านดวงใจนะจ๊ะกราบเลยค่ะ นะคะกราบทุกกำลังใจเลยนะคะวิมลก็ love love มาค่ะให้น้ำมาด้วยนะคะลุงจอร์จเดี๋ยวเอาชาวบ้านมากด love ให้ <laughs> โอ้ยลุงต้องการกระเบื้องเนี่ยไปตามที่ไหนได้เนี่ยอยากได้กระเบื้องไปหาที่ไหนเนี่ยลุงนะเดี๋ยวลุงเดี๋ยว สองทุ่มครึ่ง จะไปหากระเบื้องบ้านลุงนะเดี๋ยว สองทุ่มครึ่ง จะเข้าไปหากระเบื้องบ้านลุงนะลุงนะคะเตรียมหน้าเวทีไว้นะเอาเสื่อไว้เอาเสื่อจะไปนั่งหน้าเวทีนะลุงจอร์จวันนี้เอาเสื่อวางไว้นะฉันจองหน้าเวทีนะจะไปหากระเบื้องบ้านลุงจอร์จหน้าเวทีนะลุงนะจองที่นั่ง VIP ไว้ให้ด้วยนะคะจองที่นั่ง VIP ด้วยนะคะ <laughs> ขาดกระเบื้องอยู่นะคะเดี๋ยวจะไปหากระเบื้องบ้านลุงจอร์จมนก็ให้มาม่ามานะคะกราบขอบพระคุณ13ล้านดวงใจสายลุงฟาร์มก็บอกว่าสวัสดีค่ะยูพามิวยูพามิวนะคะสายลุงฟาร์มเป็นเพื่อนพามิวหรือยังเนาะนะคะน้องพามิวน่ารักสุดๆเลยนะคะน่ารักสุดๆเลยค่ะนะคะเป็นเพื่อนกันหรือยังเนาะนะคะกับน้องยูพามิวนะคะยูพามิวนะคะภาษาญี่ปุ่นไม่ต้องคีย์นะคะคีย์แต่ภาษาไทยยูพามิวขึ้นเลยค่ะ ยูเว้นวรรคแล้วผะมิวนะคะขึ้นเลยค่ะน้องยูพามิวขึ้นทันทีเลยนะคะวันนี้ลุงจอร์จขึ้น สองทุ่มครึ่ง นะคะไปให้กำลังใจกันด้วยนะให้กำลังใจกันเยอะๆเลยค่ะ เดี๋ยวเอาไปให้ครับเจ๊มีเยอะครับ <laughs> ลุงฮาอีกแล้วนะลุงเดี๋ยววันนี้ไปเกาะหน้าเวทีนะจะไปหากระเบื้อง พอมิวบอกถึงแม้พี่จะแก่แล้วแต่หัวใจ 5G นะจ๊ะแอบขายของนิด <laughs> ชอบน้องพมิวชอบน้องพมิวชอบอย่างนี้แหละใช่เลยเจ๊ชอบนะคะน้องกั๊กนั่นก็คือผมจะซื้อบ้านในเกมราคา 300,000 บาทผมกับน้องไอด้าช่วยกันเก็บเงินซื้อบ้านหลังนั้นแต่มาคนเดียวจ่าย 1,400 ครับแต่3คน889 บาทเองครับอ๋อเหรอครับถ้าจะซื้ออะไรใช้เงินปรึกษาคุณพ่อด้วยนะน้องกั๊กปรึกษาคุณพ่อด้วยนะคะเดี๋ยวคุณพ่อจะให้ไอเดียให้ความคิดแปลกๆใหม่ๆนะคะน้องกั๊กถ้าจะใช้เงินอะไรต้องปรึกษาคุณพ่อนิดนึงนะคุณพ่อจะมีไอเดียนะมีความคิดแปลกๆใหม่ๆที่น้องกั๊กคิดไม่ถึงนะคะน้องกั๊กจะได้ความคิดใหม่ๆเลยเชื่อยายกุ้งนะคะปรึกษาคุณพ่อนิดนึงนะคะคุณพ่อจะให้ความคิดแปลกๆที่น้องกั๊กคิดไม่ถึงนะเชื่อยายนะคะบางมุมเราคิดไม่ถึงเหมือนเจ๊กุ้งเนี่ยค่ะบางทีเจ๊กุ้งก็ต้องคุยกับพี่นาคานะคุยกับอู้เกาะไว้เกาะไว้หมุนแล้วนะคะเกาะไว้ เกาะไว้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 หมุนแล้วนะเกาะหมุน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  เกาะไว้ตกแน่เลย เกาะไว้เกาะไว้11 นาทีเองตกแล้วอ่ะเกาะไว้เกาะไว้ทุกคนเกาะไว้ เกาะไว้เกาะไว้เกาะไว้เกาะเกาะเกาะตกตก เกาะไว้เกาะไว้เอาใหม่เอาใหม่ ตกแล้วล่ะตก